ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ มาเด้อ 16 ล้านดวงตามากินทุเรียนกับองุ่นด้วยกันค่ะ ทุเรียนกับองุ่นเด้อ ทุเรียนกับองุ่นสีแดงๆเป็นทับทิมนะคะ ทุเรียนกับองุ่นแซ่บๆนำกันนะคะ นี่องุ่นไซมัสเด้อพี่ประยูนสวัสดีนะคะ สวัสดีเด้อพี่ประยูน สวัสดีพี่ประยูนด้วยนะคะ พี่ประยูนสวัสดีเด้อมาเด้อกินทุเรียนแล้วก็องุ่นไซมัสนะคะ แล้วก็อันทับทิม <coughs> ทับทิมแกะแล้ว ทับทิมแกะแล้วอย่างดีพร้อมกินนะคะ พร้อมกิน ช่วงนี้คนก็สิไล่หลายแน่นะคะ พี่คุณวานบ่มาไล่บ่พี่คุณวาน ขอบคุณ10ล้านดวงตานะคะ10ล้านดวงตาขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับ10ล้านดวงตานะคะ ทุกผู้ทุกคนนะคะ ขณะนี้เวลา 3 ทุ่ม 40 กว่าแล้วน่าจะ4 ทุ่มหน่อยๆก็สิอันลงไหลเนาะมาไหลจักอันครึ่งชั่วโมงก็พอนะคะไลฟ์จักครึ่งชั่วโมงก็พอ ไลฟ์จักครึ่งชั่วโมงก็พอนะคะเนาะ อยากเพิ่นว่ามามามาน้องสาวมามา มากินทุเรียนจ้ะมากินทุเรียนนี่มากินซอยเนี่ยนี่แม่สองพูนี่ มากินทุเรียนเด้อ สองพูบักใหญ่ กินซอยแน่นี่ สองฟูอย่างใหญ่มากินเด้อขอบคุณ 11 ล้านดวงตานะคะ ชมทุเรียนภูสวยๆกันนะคะ ทุเรียนภูเก็ต <coughs> ทุเรียนภูเก็ตนะคะ ทุกคนขออภัย ที่ไอเด้อพี่น้อง ทุเรียนภูเก็ตนะคะทุกคนอร่อยสีแบบเหลืองนวล แต่ตอนนี้แช่ไว้ก่อน <laughs> แช่ไว้ก่อนแล้วค่ะพี่น้องปองปลายทุกผู้ทุกคน สองภูนี้จะรอดบ่น้อคืนนี้ว่าซั่นรอดรอดบ่ทันได้กินเด้อผู้นั้นว่าเอาไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ก่อน นี่ๆกำลังแบบ นี่ๆเห็นบ่เนื้อยังแบบไอ้นี่อยู่นี่น้องดีแต่มันอันนี้ เนี่ย ยังแบบ ยังแข็งพอซื้อมาแบบกรอบ กรอบนอกนุ่มในเลยไหม ซื้อมาพอดีเขามาขาย ทุเรียนมาจากภูเก็ตเนาะ คือกินแกงหน่อไม้คือกันแท้มื้อนี้ แกงหน่อไม้ กินแกงหน่อไม้เหมือนกันเลยวันนี้ ของพี่ก็ซุปหน่อไม้นะคะ เอาเสียงอิหยังคือจั่งดังดังดีแท้น้อ ลงไลฟ์แล้วจัดเรียบ ฮ่าๆๆว่าซั่น <laughs> พอดีแหละ ไอเบิดคืน ช่วงกลางวันไม่ค่อยเท่าไรหรอก แต่ตอนกลางคืนนี่ โอ๊ย จะแม่นอัน ไอแหม ฝนตกบ่ทางพู้นน้อง ฝนตกไหมน้อ สิมาขึ้นไลฟ์มื้อใดนี่ พัดบ่มาขึ้นไลฟ์แหมพู้นน่ะ มาขึ้นไลฟ์เถอะแม่ แม่ซื้อมาพี่แกงหน่อไม้ว่าซั่นอ๋อ แม่ซื้อมาบ่แกงหน่อไม้ <coughs> กินทุเรียนกินข้าวแต่เว็นมื้อนี้มาฮอดจากโรงเรียนบัดหิวข้าวแหม หิวข้าวแล้วก็เลยกินข้าวมื้อนี้หิวข้าวรอบดึกติบาดนี้ หิวข้าวรอบดึกเลยเนาะค่ะเนาะ หิวข้าวรอบดึกเขากดอันนี้บ่องใดตรงกระเป๋านี่มันเป็นอะไร เมื่อวานตกแฮงงานกร่อยเลยพี่ว่าซั่นโอ๊ยบ่คันมาตกยามอัน